สวัสดีครับ สวัสดีทุกท่านนะครับ วันนี้มีข่าวดีมาบอกนะครับ วันนี้นะครับสำหรับใครที่เป็นผู้ที่อยู่จังหวัดนครศรีธรรมราชนะครับ เทศบาลตำบลเกาะเพชรนะครับอำเภอหัวไทรจังหวัดนครศรีธรรมราชนะครับ ซึ่งได้ออกประกาศมานะครับ ให้ประชาชนที่มีชื่ออยู่ในทะเบียนบ้านนะครับ ในเขตเทศบาลตำบลเกาะเพชรนะครับ ยื่นลงทะเบียนเพื่อขอรับความช่วยเหลือจากสถานการณ์การแพร่ระบาดของไวรัสโควิด สิบเก้า นะครับ แจกให้ครัวเรือนละ หนึ่งพัน บาท สามารถลงทะเบียนได้ที่อาสาสมัครสาธารณสุขประจำหมู่บ้านนะครับ หรือไปลงทะเบียนที่อสมนะครับ หรือเจ้าหน้าที่เทศบาลตำบลเกาะเพชรนะครับ ระหว่างวันที่ สามสิบ เมษายน ถึงวันที่ ห้า พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม นี้นะครับ พร้อมหลักฐานอย่างละหนึ่งฉบับนะครับ ได้แก่ สำเนาบัตรประจำตัวประชาชนของหัวหน้าครอบครัวนะครับ สำเนาบัตรประชาชนเจ้าบ้านนะครับ สำเนาบัญชีหน้าธนาคาร หลักฐานอื่นๆ ที่เห็นว่าใช้ยืนยันว่าเป็นผู้ที่ได้รับผลกระทบนะครับ กรณีสมาชิกในครัวเรือนนะครับ ยื่นแทนหัวหน้าให้แนบใบสำเนาบัตรประชาชนของผู้แทนด้วยนะครับ เป็นการช่วยเหลือนะครับของเทศบาลตำบลเกาะเพชรนะครับ ซึ่งให้ความช่วยเหลือครอบครัวละ หนึ่งพัน บาทนะครับ เริ่มต้นวันที่ สามสิบ เมษายนนี้ ถึงวันที่ ห้า พฤษภาคมนี้นะครับ สำหรับใครที่อยู่ในเทศบาลตำบลเกาะเพชรนะครับ จังหวัดนครศรีธรรมราชนะครับ ก็ไปยื่นขอรับความช่วยเหลือได้นะครับ เป็นมาตรการที่ช่วยเหลือซึ่งกันและกันนะครับ นี่เป็นข่าวที่เอามาฝากทุกท่านนะครับ ขอบพระคุณทุกท่านที่ติดตามครับ ขอบพระคุณครับ สวัสดีครับ